สวัสดีทุกๆคน นะจ๊ะ นี่ วันนี้ได้เวลาเก็บ ต้นอ่อนผักบุ้ง ไปผัดน้ำมันหอยแล้ว <laughs> ก่อนที่จะรับชมคลิป ก็ <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห่าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา โอ้โหนี่เป็นไง ได้เวลาแล้ว นี่ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ตั้งกล้องใหม่ก่อน โอเค นี่เราใช้ขาตั้งนะเนี่ย อันนี้เป็นผักบุ้งต้นอ่อนผักบุ้งที่เรา โรยไว้ แช่น้ำหนึ่งคืนแล้วก็เอามาโรยไว้ กี่วันแล้ว ได้กินแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยได้กินแล้ว เนี่ยแบบเนี้ย คือตะกร้าสองตะกร้าเนี่ยเป็นดินเดิมนะ เป็นดินเดิมที่เราใช้เพาะต้นอ่อนทานตะวันนะ เราไม่ได้เปลี่ยนดินนะ เราก็เอาจากดินตรงเนี้ยเอามาใส่ตะกร้าเนี้ย คือเราไม่ได้เปลี่ยนดิน เข้าใจป่ะ เราจะใช้พวกน้ำหมักต่างๆเนี่ย รดราดเขาไปเป็นการเติมปุ๋ยให้เขาไงเนี่ยอย่างเงี้ย น้ำหมักจาก ข้าวสารเสกของเราเนี่ยแหละ พวกน้ำหมักข้าวสารเสกเนี่ยใช้ดีมากนะจะบอกให้อยากให้ทุกคนทำ ข้าวสาร1 กิโลนมเปรี้ยว1 ขวดขวดเล็กขวดใหญ่ก็ได้แช่ไว้3 วันแล้วก็มารดราด ถ้าใช้ไปเรื่อยๆเติมใหม่เติมน้ำไปใหม่ เพราะว่าจนกว่าข้าวสารเขาจะละลายหมดอ่ะอีกนานเลยเนี่ย แต่ถ้าเราคือตักรดราดแบบเพียวๆนี่แหละไม่ต้องไป เติมน้ำเติมน้ำ แต่ถ้าใครไม่อยากเปลืองก็เติมน้ำได้นะ คือตักขึ้นมาแล้วก็ผสมเนี่ย ตักขึ้นมาเนี่ย ใส่ในบัวรดน้ำ10 ลิตร เนี่ย1 แก้วก็ได้แล้วก็ผสมน้ำ นี่อย่างเงี้ยผสมน้ำเข้าไป แล้วเอาไปรดราดพืชผักสวนครัวของเรานี่ก็ใช่ นี่น้ำหมักจากเปลือกทุเรียนที่ชฎาพรไม่ได้สับเลยนะคะแช่ทั้งเปลือก <laughs> ในนี้จะมีน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ด้วยนะ เนี่ยพวกเนี้ย แช่เข้าไปเลยแต่ถ้าใครไม่มีพวกน้ำหมักต่างๆนะใส่เปลือกทุเรียนไปชั่งให้ได้ประมาณ3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโลนะฟังดีๆนะ ชั่งให้ได้3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโล แล้วก็หมักไว้ทิ้งไว้คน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 ประมาณ1เดือนนะ ถึงจะเอาไปใช้ได้ดี เพราะว่ามีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงทีเดียว รดราดพืชผักของเรานี่โอ้โหงามมากเลย เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะแยกนี่ด้วยนะ น้ำหมักจากเปลือกทุเรียนตักแล้วก็ราดได้เลยเหมือนกัน หรือจะผสมน้ำก็ได้ถ้าใครไม่อยากเปลืองนะโพแทสเซียมก็สูงดีนะอันนี้ของเรามันมีพวกอะไรนะน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่แล้วไงมันก็เลยย่อยสลายเร็วหน่อย เอานี่มาใส่ไอ้นี่ได้แล้วก็ไปตักน้ำหมักจากเศษอาหารมาใส่ก็ได้นะ เนี่ยรดราดไป อันนี้ มะม่วงหิมพานต์ ที่เพาะจากเมล็ดของพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยให้มากินก็เลยเอามาเพาะกินยอดนะมะม่วงหิมพานต์เป็นอะไรที่ มีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูงทีเดียว แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระก็เยอะมาก นี่เดี๋ยวเราจะแยก มะเขืออะไรก็ไม่รู้ยังไม่รู้เลยกับพริก เตรียมกระถางใส่ไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแยก อันนี้เพาะผักชีใหม่นะยี่ห้อใหม่นะเนี่ยแต่ยังไม่บอกยี่ห้ออะไร เดี๋ยวขอทดสอบกันนะ เมล็ดผักชี ทำคลิปทีเดียวม้วนเดียวจบ อันนี้เริ่มดูดีขึ้นมาแล้วนะที่เพาะจากเมล็ดอะมะเขือพวงเนี่ย นี่ที่แยกมาแล้วนะอันนี้พริกหยวก พริกหยวกพริกชี้ฟ้าเนี่ยที่เม็ดใหญ่ๆ ไม่รู้อะใช้พวกน้ำหมักต่างๆรดราดไปที่เราทำไว้เนี่ย อุ้ยงามดีจังเลยเห็นไหมจ๊ะดูสิ หอมแดง ที่อยู่ในตู้เย็นแล้วงอกแล้วไง ก็เลยเอามาลง งามดีเนาะ หอมแขกหอมแขกหอมแดงแขก เยอะแยะตะแป๊ะเป็นลม อย่างที่เคยบอกนะ ใครที่ยังไม่รู้นะ เนี่ย ยอดของโหระพา เนี่ย เอามาจิ้มนะแล้วก็ติด จิ้มแล้วก็ติด ไปจิ้มตรงไหนก็ติด ยอดเนี่ยติดง่ายมาก ยอดของโหระพานะ ติดง่ายมากนะ วันก่อนจิ้มไว้ตรงนี้ ติดป่ะอันนี้ไม่ใช่เนี่ยจิ้มอย่างเงี้ย จิ้มแบบเนี้ย นี่เราใช้ขากล้องถือเนี่ยมันเลยไม่ค่อยจะถนัด ปกติใช้ไม้เซลฟี่อะถ่าย แต่เราจะตั้งกล้องเพื่อที่จะตัดผักบุ้งไง เดี๋ยวพาชมก่อน พาชมก่อนเฮ้ย เนี่ยยอดเนี่ยใบเนี่ยเอาไปใส่ไข่เจียวไข่กินขับถ่ายดีดี ถ้าใครกินแล้วนะ ห้ามออกจากบ้านเด้อ เพราะว่า <laughs> มันก็จะถ่ายวิ่งเข้าห้องน้ำเนี่ยคนที่เคยกินจะรู้ เจียวไข่ เอาไปเจียวไข่เยอะๆ แล้วก็เอาไปต้ม ต้มจืด อร่อยใส่หมูสับ มาดูกระเจี๊ยบเราก่อน เนี่ยโอ้ยกระเจี๊ยบพันดก ดกจริงๆเนี่ย เพาะจากเมล็ดต้นแม่เขาเนี่ยเห็นไหม ดูสิ เก็บกินได้แล้ว อันนี้ที่ตัดแต่งทำสาวไป เป็นไงจ๊ะ ที่เราตัดแต่งทำสาวไปเนี่ย ดูดีนะนี่ ดูแข็งแรงดี เนี่ยแบบเนี้ย เด็ดกินได้แล้ว กับกรอบ เอาเล็บจิก เอ๊ะ เดี๋ยวเก็บกิน กับน้ำพริก สมชื่อจริงๆนะ เก็บไว้เยอะแล้ว ตอนนี้เก็บไว้เยอะแล้ว เมล็ดพันธุ์ เขาได้แม่เขาเนี่ย ได้แม่เขาได้กระเจี๊ยบพันดกตรงจริง สวัสดีน้องหนวด มัมรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ <laughs> ใครสนใจหม่อนนอกนะ ใครชอบปลูกหม่อน ไปที่ช่องเดโชสุขอินนะ น้องหนวดตอนนี้มี โครงการพันล้านอยู่นะตอนนี้ <laughs> ไปลุยที่พัทลุงมา เดี๋ยวเราก็จะอาจจะเห็นหม่อนพัทลุง <laughs> ของน้องหนวดนะจ๊ะ สนใจไปติดต่อเลย ไปกดติดตามช่องเดโชสุขอิน มีเพจเกษตรนอกโรงเรียน แล้วก็เพจ มัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะ สงสัยจะหนัก <laughs> น่ากินไหมล่ะ นี่มะเขือยาวมันน้องหนวดด้วยเนี่ย ปลูกรอบเดียวนี่กินได้แบบหลายรุ่นเลยเนี่ย แต่ต้องคอยตัดแต่งกิ่งเขานะ สวัสดีฟักทอง อันเนี้ย รอผู้สาวค่ะ ฟักทองใบเหลือง เดี๋ยวต้องบำรุงหน่อยละ มีอยู่ต้นเดียวในเนี้ย ไปถอนมาไง สวัสดี มองนู้นก็ออกแต่ตัวผู้เหมือนกัน ตอนนี้รอผู้สาว มายังผู้สาว เฮ้ยจะโห ไปเลยหาชมจันทร์ หาผู้สาวก่อน ยังไม่มาใช่ไหม ไม่เป็นไร อู้ยอดมันปูนะกิน แม้ถ่ายหมองนี้จังเลย เดี๋ยว มะเขือพวงที่เราทดลอง เอาใบขมๆพืชผักขมๆมาใส่นะ จะรอดูว่า เดี๋ยวต้องใส่อีกเนี่ยเพราะเราใส่น้อยมาก ใบพืชขมมาพวกหนานเฉาเว่ยอะอะไรอย่างเงี้ย หนานเฉาเว่ยอังกาบหนูฟ้าทลายโจรเอามาใส่ไว้เผื่อจะรักษาพวกโรคใบด่างใบเหลือง คิดไปเรื่อยเปื่อย พืชผักขมๆมันจะเป็นยาเหมือนมนุษย์หวานเป็นลมขมเป็นยา <laughs> คิดไปเรื่อยเปื่อยแล้วเธอทดลองไปเรื่อยพวกเราเนี่ยทดลองไปนะ พวกเรามีห้องแลบใหญ่มากดูห้องแลบแล้วซะก่อน อ๋อห้องแลบเราใหญ่จริงใหญ่ ห้องแลบเราเนี่ยใหญ่มากดูสิดูสิดูสิดูดิเอามาตากไว้ <laughs> ตากแดดไว้ยังไม่ได้เก็บ โอ้ยเห็นไหม เดี๋ยว เก็บก่อน อึ๊บ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะจ๊ะ อึ๊บ นี่ พอได้อยู่เนาะ ไม่ค่อยถนัดตั้งกล้องเท่าไหร่ ส่วนมากเราไม่ค่อยนี่นะเราจะ ชอบถ่ายด้วยไม้เซลฟี่อ่ะเดี๋ยวไม้เซลฟี่อยู่ไหน เดี๋ยวเอาไม้เซลฟี่อ่ะ นี่ อันเนี้ย เราจะใช้อันนี้นะ อุปกรณ์ของพวกเรานะจ๊ะพวกเรานะ เนี่ย พวกเราต้องใช้นะพวกไม้เซลฟี่อันเนี้ยทนมากเลยเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนที่เราทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะ เนี่ยเกือบ2 ปีได้แล้วมั้ง ปรับระดับได้ พยายามใช้ไม้เซลฟี่อย่าถือกล้องถ่ายนะมันสั่นนะ แต่ถ้าเป็นของระบบ พวก iPhone น่ะหรือโทรศัพท์รุ่นท็อปๆอ่ะ ก็จะมีระบบกันสั่นในตัว iPhone สุดยอดนะถ่ายไปภาพนิ่งเลยอ่ะ นะเวลาถ่ายก็ถ่ายงี้ เดี๋ยวก่อน ให้ถ่ายแนวนอน เนี่ย เอาเวลาถ่ายคลิปให้ถ่ายแนวนอนนะจ๊ะ ถ่ายแนวนอนแบบเนี้ย เนี่ยถ่ายแนวนอน มันจะได้ภาพมุมกว้าง ต้องตั้งกล้องถือกล้องแบบนี้ให้ถ่ายอย่าทำแบบนี้ เพราะหลายคนก็ยังดูอยู่ใน PC ในโน้ตบุ๊กใน iPad ไงใน อะไรเงี้ยมันทำไม่ได้ภาพมันจะแคบมากเลย กดให้กว้างก็ยังแคบอยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายภาพก็ต้องถ่ายให้มัน แนวนอนถ่ายแนวนอน เอาแล้วนะ มาตัดแล้ว ถอนอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะปลูก เพาะอย่างอื่นโดยที่ใช้ดินเดิมเนี่ยแหละ ใช้ดินเดิม หลายคนก็เพาะแบบอะไรนะเพาะในกระดาษทิชชู่ เพาะในน้ำต้นอ่อนในน้ำใช่ไหมแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนมีหลายช่องที่เขาทำคลิปเอาไว้นะ เนี่ย แต่เราอ่ะ ชอบเพาะบนดินแบบนี้แหละคือใครสนใจที่จะเพาะแบบไหนก็ให้ไปหา ในค้นหาในช่อง YouTube นั่นแหละ มีหลายคนที่เขาไอ้นี่ไว้อะทำไว้อะ แล้วก็ตัดอย่างเงี้ยเห็นป่ะตรงเนี้ยอย่าทิ้งนะ เอาไปใส่ที่เดิมอ่ะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นปุ๋ยหมักได้อย่างดี เข้าใจนะจ๊ะ ทุกคน แล้วเราก็จะได้ต้นอ่อนผักบุ้งไปกินฮ่า ปลูกเข้าไปพวกเรา <laughs> พวกปลูกผักปลูกเข้าไป เขาบอกไอ้ตอนนั้นมันจะทำไมไม่ปลูกใน น้ำมาจะได้ ไม่ต้องมาตรงมาตัด กินทั้งรากเลยนะ เราชอบอะชอบใครชอบมันเนาะ เราก็ เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะ เก็บไว้นะ เนี่ยเก็บไว้ไอ้พวก รากเนี่ย หมกไว้ในตะกร้าพวกนี้มันจะมีรากของใครอยู่ไหม รากของต้นอ่อนทานตะวัน เป็นปุ๋ยชั้นดีทีเดียว นี่ เฮ้ยถ่ายแล้ว เล็บยังสวยอยู่ <laughs> เฮ้ยไหนดูลายมือหน่อยสิใครก็ได้ดูลาย <laughs> โอ้ยลายมือไม่เกี่ยวหรอกเนาะ มา ตัดไป อยากให้เพื่อนๆทำช่อง YouTube กันนะย้ำอีกแล้วย้ำย้ำย้ำจริงย้ำจำ ย้ำอยู่นั่นน่ะ ทำช่อง YouTube กันเพราะว่า อนาคตพวกเราอ่ะมันแก่ตัวลงทุกวันแล้ว คนไหนที่ยังมีแรงอยู่ตอนนี้ทำนะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าพวกเราอ่ะ ไม่รู้จะหมดแรงวันไหนอะ คนที่ยังมีแรงคนหนุ่มคนสาวทำไป เพราะว่า อย่างที่เราเคยพูดนะ สมัยที่เรายังมีแรงยังหนุ่มยังสาว เราทำได้หลายอย่างมาก เพราะเรี่ยวแรงเรายังดีใช่ไหม บ้านอยากมีบ้าน 2-3 ชั้น 4 ชั้น จะได้วิ่งออกกำลังกายขึ้นลงบันได <laughs> พอเริ่มแก่ตัว พอเริ่ม แก่ตัวลงใช่ไหม เอา2ชั้นพอ พอแก่ลงเรื่อยๆ ยิ่งเป็นข้อเข่าเสื่อมอย่างเราด้วยนะ เอาชั้นเดียวพอ พอแล้วชั้นเดียว แล้วก็เอา ประตูธรณีเสมอพื้นดินด้วยนะ <laughs> เห็นไหมชีวิตคนเรามันก็เปลี่ยนไป เวลาจะ ปลูกบ้าน เราก็ สุดท้ายแล้ว เราก็จะอยู่ชั้นล่างนี่แหละ ขึ้นไม่ไหวครับแก่ตัวแล้วแก่มากๆขึ้นไม่ไหวแล้วข้างบน ข้างบนก็กลายเป็นห้องว่างครับ มีลูก 4-5 คน ฟิงมีลูก 4-5 คน สร้างห้องให้ลูกครบหมดเลยทุกคน5ห้อง พอเวลาผ่านไป ลูก เรียนจบ ทำงานแต่งงานแยกครอบครัว ห้องข้างบนที่ทำไว้5ห้องว่างหมดเลย ใช่ไหมว่างหมดแล้ว อยู่กัน2คนตายาย สุดท้ายอยู่กัน2คนตายาย เพราะลูกเราก็ไปสร้างครอบครัวของเขาเอง ใช่ไหม มันเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์น่ะ หลายคนตอนเนี้ยเพื่อนเราก็อยู่กัน2คนตายายเนี่ยแหละ เพราะว่า ลูกโตแล้ว ทำงานแล้ว มีครอบครัวกันแล้ว เขาก็ ต้องแยกย้ายไปสร้างครอบครัวของเขาเอง มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยชีวิตมนุษย์เราเนี่ย พวกเราก็แก่ตัวลงทุกวันทุกวัน เป็นไปตามยุคตามสมัย สัจธรรมชีวิตมนุษย์ ที่พวกเราจะต้อง ปลงด้วย เป็นไงจ๊ะ ต้นอ่อนผักบุ้ง งามไหม เพราะไม่ยากเลยเนอะไอ้ต้นอ่อนผักบุ้งอะเนอะแช่น้ำไว้คืนนึง แล้วก็ใส่ดินหรือใครจะเพาะใส่ วัสดุปลูกอะไรก็ได้แล้วแต่เลย แช่ไว้คืนนึงเช้ามาเอาเม็ดมาโรยเราเคยทำคลิปไปแล้วนะที่เราแบบละเลงละเลงอ่ะ <laughs> เอาเม็ดมาละเลงละเลงเอาดินกลบรดน้ำเช้าเย็นนี่10 วันได้มั้ง ได้ต้นอ่อนผักบุ้งมากินแล้ว เห็นไหม เห็นใครไหมมีใครมานั่งเฝ้า ตาเอ๋อุ้ยเห็นรองเท้าแม่ด้วย <laughs> เนี่ยเสร็จแล้วทำไงต่อ เราก็จะเพาะอย่างอื่น จะเพาะอะไรก็ได้ที่เป็นต้นอ่อนน่ะแต่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราก็รดด้วยพวกน้ำหมักเพื่อที่จะให้ พวกรากที่เราตัดไปเนี่ย ให้เขาย่อยสลาย จริงๆอ่ะ เอาดินมากลบ แล้วถ้าเราจะเพาะอะไรก็โรยไปอีกได้เลยนะเนี่ย เชื่อป่ะ คือโรยไปอีกได้เลยอ่ะ เราเพาะแบบนี้เราไม่เคยเปลี่ยนดินกระถางพวกนี้ไม่เคยเปลี่ยนดิน ที่เราปลูกพวกนี้ไม่เคยเปลี่ยนดิน เราใช้เติมอาหารให้เขาเพิ่มอาหารให้เขา แค่นั้นเอง ดินไม่ค่อยที่จะแน่นนะเพราะ น้ำหมักต่างๆน้ำหมักจากเศษอาหารน้ำหมักจากผลไม้น้ำหมักข้าวสารเสกของเรา พวกน้ำหมักขี้วัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาไปช่วยย่อยสลายดิน ทำให้ดินร่วนซุยอ่ะ แต่คนไหนที่ ดินแน่นก็ต้องหาอะไรมา ซุยๆพรวนดินเขาหน่อยแค่นั้นเอง เรียบร้อยแล้ว เนี่ยน้ำหมักกาแฟเห็นป่ะเนี่ยน้ำหมักกาแฟ สาวอุ๋ยเราไม่ให้สาวอุ๋ยมาส่งให้แล้วเกรงใจอุ๋ยมากเลยเพราะอุ๋ยภารกิจทำงานเยอะมากเลยที่เราบอกว่าจะให้เพื่อนเราส่งกากกาแฟมาให้เราเปลี่ยนใจแล้ว ไม่อยากให้เพื่อนลำบากบอกตรง เพราะภารกิจของเพื่อนนี่มากมายนะ อยู่ห่างไกลกันด้วยเขาทำ อุ๋ยเขาทำไม่นี่ร้านกาแฟสดด้วยไง เขาเลยมีกากกาแฟเยอะมากเยอะทุกวันน่ะ แต่เราอยู่ไกลกันชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ <laughs> อุ๋ยได้ยินไหมจ๊ะอุ๋ย <laughs> สาวอุ๋ยเพื่อนเราเนี่ยขยันขยัน นั่นด้วยเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมเข้าวัด บวชปฏิบัติธรรมประจำ อุ๋ยไม่ต้องห่วงต้อมแล้วนะเดี๋ยวให้เฮียเราเดี๋ยวไปขอกากกาแฟเข้ามาใกล้ๆไอเฮียเวลาไปฟิตเนสเขาก็ได้กากกาแฟมาแล้วตอนนี้ ขอให้เพื่อนๆอยากให้เพื่อนทำช่อง YouTube อะทุกคนเลยตอนนี้ Nox Thai Heart ของเพื่อนเราก็ที่เราแนะนำให้ทำช่อง YouTube ทำพวกอาหาร Nox Thai Heart เขาจะมาคอมเมนต์ในช่องเราอะนะ พิมพ์คำว่า Nox Thai Heart แต่เขาใช้ KNOX Nox แล้วก็ไทยเนี่ย THAI ไทยแล้วก็ Heart หัวใจอ่ะ H E ว้ายว้ายว้ายอ้วนอ้วน น่ะเข้าไปกดติดตามเขาได้เลย ตอนนี้ทำช่อง YouTube เพื่อนติดตาม300กว่าเกือบ400แล้วนะ น็อตขยันขยันนะเพื่อนนะเพราะว่ายังไง พวกเราไปถึงฝั่งฝันแน่นอน เราจะมีเงินเดือนกินกันแล้วจากน้อยๆมันจะไปหามากเองช่วงนี้เรายังมีแรงเราก็ทำกันไป คนที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้เราก็จะกระทุ้งกระตุ้น ยุแยงตะแคงรั่ว <laughs> ให้ทำช่อง YouTube อย่ามามัวดูเราไปวันๆนะอย่ามาเสียค่าเน็ตไปวันๆนะ รู้ไหม เราอยากให้ทำเราย้ำมากเลยย้ำทุกคลิปเนี่ยอยากให้ทุกคนมีรายได้การทำช่อง YouTube มันไม่ยากเราก็เริ่มจากศูนย์ศูนย์เลยลงคลิปไม่มีใครดูเลยส่งไปให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงดูยังไม่มีใครอยากดูเลยใช่ไหมแต่เรามีความขยัน มุ่งมั่นจัดสรรเวลา เราก็เลย แล้วก็มีที่ปรึกษาดีด้วยไง น้องพัน Channel เป็นที่ปรึกษาเราอย่างดีและเป็นคนที่ทำให้เราผ่านกฎ YouTube นะ แล้วทำให้เรามีเงินเดือนใช้ จี้จี้จ้ำจี้จ้ำชัยเรานะน้องพันน่ะสอนทุกอย่างสอนตลอดเลย ไม่เคยแบบที่จะถ้าเราถามอะไรก็ไม่เคยรำคาญ ตอบให้เราตลอด คือจ้ำจี้จ้ำชัยเราพยายามให้จะทำให้เราผ่านกฎให้ได้อะ บอกเทคนิคต่างๆแม้กระทั่งการแท็ก การใส่คำอธิบาย ไม่รู้อะไรอะถามน้องพันธุ์เขาจะ ตอบให้เราได้หมด การทำนู่นทำนี่สารพัดเลยอะแนะนำเราทุกอย่างเลยมันทำให้เราผ่านกฎ YouTube โดยยังไม่ ถึงปีนะ แต่หลายๆคนที่มีชั่วโมงบินสูงแล้วตอนนี้หลายคนทำหลายช่องเพราะรู้วิธีแล้วว่าจะทำยังไงให้กล้องไอช่องผ่านกฎ YouTube ภายในเวลาอันรวดเร็ว มันมีเทคนิคมันมีเทคนิค เราต้องช่วยกันเอาคลิปลง playlist ให้หมดนะทุกๆคน คลิปที่เราลง playlist มันทำให้ อะไรรู้ไหม ทำให้มี ชั่วโมงเร็วขึ้นถ้ามีเพื่อนๆช่วยกันดูที่ playlist เราถึงบอกให้เพื่อนฝากเพื่อนๆดูช่องต้อมรักการปลูกผักหน่อยฝากอีกแล้ว ต้อมรักการปลูกผักนะไม่ใช่ช่องนี้นะ ช่วยดูที่ playlist ต้อมรักการปลูกผัก ขอให้เพื่อนๆของเราเนี่ยฝากบอกเลยตั้งแต่สมัยทำงานสมัยเรียน เพื่อนทิ Pakorn เพื่อนธัญบุรีเพื่อนเทคนิคปทุมเพื่อนที่ทำงานบริษัทบางกอกทอยมาริก้าไทยเทคนิก้าไซเน็ก ที่เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยช่วยหน่อย <laughs> ส่วนเพื่อนที่ทำช่องด้วยกันน่ะเราไม่รบกวนนะ แต่ก็ยังมี น้องบีแม่บีปลูกผักเนี่ยช่วยเราตลอด แล้วก็ ส่วนน็อตเนี่ยไม่ต้องห่วงน็อตไทฮาร์ดเนี่ยช่วยเราทุกคืน น็อตนี่ช่วยหลายช่องมากเลยช่องต้อมไลฟ์สไตล์ Channel ด้วยนะ แล้วก็ต้อมชดาปลูกผักสวนครัวด้วยนะ แล้วพูดมากกันเนี่ยเลยเวลาละเดี๋ยวกัน ฝากเพื่อนๆ ทำ YouTube เดี๋ยวนี้ ลงมือทำเดี๋ยวนี้ ทำอะไรก็ได้ที่เราชอบอะเราถนัดหมาแมวถ่ายเข้าไป ชอบอะไรมีอะไรถ่ายเข้าไป ทำได้หมดอะ ลงคลิปไปบ่อยๆลงคลิปไปเรื่อยๆเทคนิคในการที่จะทำให้มีผู้ติดตามเราต้องเข้าไปเปิดตัวตามช่องต่างๆ สวัสดีค่ะผมเป็นเพื่อนใหม่นะครับ มาขอกำลังใจมาส่งกำลังใจแบบนี้แหละ ไปทุกช่องเลยเดี๋ยวเขาจะเห็นคลิปเราเพื่อนๆจะตามเข้ามากันรัวๆเลยเพื่อนคนไหนที่แบบว่าเพิ่งทำช่องในเนื้อหอมเลยเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆมาช่วยกันส่งกำลังใจส่งใจแลกใจกันน่ะ เต็มไปหมดเลย ที่สำคัญต้องขยันแล้วก็ อยู่ในกฎระเบียบอันนี้สำคัญมาก อยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับของ YouTube แล้วก็ทำให้ถูกกฎหมาย ทำสายขาว ที่สำคัญเรียนรู้กฎให้ดีๆนะเรื่องสแปมเข้าใจคำว่าสแปมไหม สแปมเนี่ยสำคัญนะไม่ใช่ไม่สำคัญนะถ้าเราไปเป็นสแปมช่องไหนถ้าเขาปลดล็อกไม่เป็นนะเราก็จะตกไปเป็นสแปมเขาก็ไม่เห็นช่องเราเขาไม่เห็นข้อความเรานะ เราอาจจะงงๆว่าเอ้ยทักไปตั้งหลายคลิปแล้วทำไมไม่เห็นตอบกลับมาก็เราไปเป็นสแปมต้องดูคลิปประมาณ 2-3 นาทีขึ้นไปแล้วก็ไปทักเขา คอมเมนต์ถึงจะคอมเมนต์นะ คลิปของเราไม่ต้องดูจบ ให้ดูสัก 2-3 นาทีแล้วก็คอมเมนต์ เข้ามาในช่องเราก็จะได้เพื่อนกลับไป แค่นั้นเอง แล้วเรื่องอะไรไหมเรื่องกดติดตามเพื่อนรัวๆก็เหมือนกันห้ามทำเด็ดขาดเพราะช่องต้อมไลฟ์สไตล์ Channel ตอนนี้โดนดองไปแล้วกดติดตามใครไม่ได้น่าจะอีกนานเลย เพราะว่าเราไม่รู้ไม่ได้เรียนรู้กฎว่าเขามีจำกัดในการติดตามเพื่อนไง กดรัวๆเลยส่งกดติดตามรัวๆเลยโดยไม่รอให้เพื่อนกดกลับมามันก็เลยกลายเป็นว่ารับสมัครข้อมูลเกินเมื่อเปรียบเทียบกับผู้ติดตามของคุณเห็นไหม พลาดเขาเรียกว่าพลาดมาก เราเลยต้องทำคลิปที่ช่องต้อมไลฟ์สไตล์ Channel เพื่อบอกเพื่อนๆว่าอย่าติดตาม กดติดตามเพื่อนแบบรัวๆเด็ดขาด พลาดไปแล้ว ก็เอาประสบการณ์มาแชร์กันเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์ต่างๆในส่วนมากเห็นไหมเขาจะเอามาแชร์กันไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในการทำช่อง YouTube หรือความผิดพลาดในการติดลิขสิทธิ์ต่างๆลิขสิทธิ์ก็สำคัญมาก เขาอาจจะปล่อยได้แต่คลิปนั้นอาจจะสร้างรายได้ไม่ได้นะ เปิดสร้างรายได้ไม่ได้ คลิปเพลงต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ คลิปนั้นก็มีปัญหาแน่นอน เข้าใจที่พูดใช่ไหมมีเรื่องว่าอยากพูดเยอะแยะมากมายแต่แป๊บเป็นลมแต่ตอนนี้พอแค่นี้แหละเพราะงานบ้านเราเยอะมากอย่างที่บอกเราทำช่อง YouTube หลายช่องมาก เพราะเราต้องการเงินไง ชีวิตที่ยังดำเนินต่อไปทุกวันนี้ลมหายใจของเรา มีแต่ รายจ่ายทั้งนั้น เราจะพูดแบบนี้ทุกคลิปแหละทำนะทำช่องนะเพื่อนๆไปละ เฮ้ยร้องเพลงอะไรดีนะ ฟ้าฟ้ายามเย็นไม่เอาเพลงนี้เอาเพลง เอาเพลงอะไรดีนะ เอาเพลง เดี๋ยวกัน เพลงนึกไม่ออกอีกแล้ว เอาร้องเพลงนี้แล้วกันสิ้น แสงดาวดูเวาเราร้องจากสุมทุมลุ่มน้ำแม่กลอง พี่จำจากน้องคนงาม แวววูรถไฟ พี่แสนนาลัยสมุทรสงคราม คง ละเมอเพ้อพรำคิดถึงคนงามที่อยู่แม่ กลอง แฮะ ราชการทหารเรียกใช้ ลูกน้ำเค็มโอทัพเรือไทย ฝึกเตรียมเอาไว้คุ้มครองพอเลิก เยอะไปแล้วยาวไปแล้วแค่นี้นะ